สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุล วันนี้จะมาทำนายดวงประจำเดือนมิถุนายนนะคะ เน้นว่ามิถุนายนนะคะ ก็ผู้ที่เกิดราศีตุลก็คือคนที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ มาดูกันว่าภาพรวมการเงินการงานความรักสุขภาพเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกภาพรวมก่อนนะ เก้าเหรียญ เอ่อ เก้าถ้วยนะคะ หกดาบนะคะ สิบถ้วย สามถ้วย ถือว่าเป็นเดือนที่ดีของชาวราศีตุลเลยนะ อ่า ถือว่าปัญหาที่ผ่านๆมา มันกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ คุณจะหาทางออกเจอหรือว่าคุณเริ่มตกผลึกกับปัญหาละ เริ่มรู้สึกว่าฉันเบื่ออะไรกับปัญหาเดิมๆ ซ้ำๆซากๆ ขุดขึ้นมาก็มีแต่เรื่องเก่าๆ คุณเริ่มตกตะกอนทางความคิดแล้วว่าแบบคราวนี้แหละเราจะไม่แคร์กับอะไรกับเรื่องเดิมๆแล้ว เราจะเดินหน้าแล้วนะ เราจะไม่ยอมถอยหลังเข้าคลอง มัวแต่วนอยู่แต่กับเรื่องเก่าปัญหาเก่าๆนะคะ ถือว่าก็เป็นเดือนที่ดีมากๆเลยนะ ได้ไพ่แบบดีไพ่เฉลิมฉลอง แบบมีความสุข อ่า ความรู้สึกต่างๆของคุณมันเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าเจอปัญหาอะไรอยู่ คุณก็จะหาทางออกเจอนะ <coughs> หรือบางอย่างมันแบบดูแก้ไขไม่ได้ แต่คุณก็เริ่ม เริ่มที่เลือกที่จะเดินหน้าแล้วว่าแบบอยู่อย่างนี้มัน มันไม่ได้แล้วอ่ะ ไม่เอาแล้ว ไม่ยอมแล้ว ไม่ทนแล้ว ก็ถือว่าการที่คุณเลือกที่จะเดินไปข้างหน้า มันก็จะมีหนทางอะไรใหม่ๆ ที่ดีรอคุณอยู่นะคะ <coughs> เดือนนี้อาจจะชาวราศีตุลบางคนอาจจะได้ไปงาน งานแต่งงานปาร์ตี้กินเลี้ยงสังสรรค์เนาะ หรืออาจจะเป็นงานของเราเองเนี่ยแหละที่เราจะได้แบบมีงานแต่งงานมงคล มั่นหมายผูกข้อไม้ข้อมือนู่นนี่นั่นนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีของชาวราศีตุลเลยนะ ก็ไปงานอะไรก็ระมัดระวังสุขภาพด้วยนิดนึงนะคะ สถานการณ์ช่วงนี้เนาะ ไปที่คนเยอะๆก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียว มาดูเรื่องการงานกัน การงานไพ่ใบแรก Tower นะคะ เอ่อ ราชินีไม้เท้านะคะ ไพ่ Magician ไพ่แปดไม้เท้านะคะ ไพ่ก็แอบลิงก์กับความภาพรวมเมื่อกี้มากเลยนะ ไพ่ Tower ในเรื่องการงานขึ้นมา บางคนอาจจะเหมือน อ่า ทำงานงานเนี้ยหรืองานงานหนึ่งมานานแล้ว ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ แล้วก็ไม่ชอบ แล้วรู้สึกว่าทนทำมานาน ก็เดือนนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของคุณที่คุณแบบ ไม่เอาละ พอละ เลิกละ ทำไมต้องมาอึดอัดกับงานแบบนี้ งานที่ไม่ชอบ งานที่ไม่ใช่ งานที่แบบ ถูกแบบ กดขี่ค่าแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยมากเกินไป เดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนงาน หรือแบบได้เลิกทำอันเก่าแล้วก็ไปหาอันใหม่ หรือทำอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ เรื่องงาน บางคนอาจจะไม่ได้ออกจากงาน แต่อาจจะเจอปัญหาบางอย่างที่มีเข้ามาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะ บอกได้เลยว่าเดือนนี้คุณจัดการปัญหาได้ อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะมีปัญหาที่แบบว่า มันแบบมาแบบกระทันหันแบบตั้งตัวไม่ทันรับมือไม่ทันในเรื่องการงานนะคะ คุณแก้ปัญหาได้แน่นอน ด้วยความคิดที่แบบฉลาดหลักแหลมของคุณนะ แล้วก็การวางแผนการทำงานที่ดีของคุณอยู่แล้วนะ ถือว่าดีมากทีเดียว แล้วก็มีโอกาสที่จะได้โอกาสดีๆในเรื่องงานต่างๆ ได้ความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆเข้ามาจากการที่เขาหรือหัวหน้าเขาเห็นความสามารถของคุณนะ ก็เลยได้รับมอบหมายงานอะไรใหม่ๆเข้ามาให้คุณแบบ รู้สึกแบบได้ challenge ตัวเองอะว่าแบบเฮ้ยทำแบบนี้วางแผนแบบนี้มันดูสนุกสนานดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใครที่ อ่า ทำฟรีแลนซ์หรือเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะ ก็ถ้าอะไรมันไม่ใช่มันจะพังหรือมันจะต้องหยุดหรือแบบ งานบางอย่างมันหายไปก็ถือว่า เป็นการ รอเริ่มต้นใหม่ รอโอกาสใหม่ๆ งานใหม่ๆ หรือแบบหนทางใหม่ๆ อ่า ในเรื่องการงานนะคะ บางตัวบางอย่างที่แบบธุรกิจที่มันต้องหยุดไปหรือที่มันต้องพังไป ก็ถือซะว่า เป็นโอกาสที่ดีที่แบบ จะได้ลองแบบใหม่ๆ ค้นหาอะไรที่มันใช่กว่าเดิม ต่อยอดจากเดิมอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ หรือใครที่แบบเป็นฟรีแลนซ์ ก็ งานเก่าหยุดไปเดี๋ยวก็อาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ เพราะคุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะ แล้วก็มีความสามารถ อยู่แล้ว ก็ปัญหาอะไรต่างๆในเดือนนี้ที่เข้ามาคุณก็จะจัดการมันได้อย่างแน่นอนนะคะ มาดูเรื่องงานใหม่ดีกว่าว่า ถ้าตกงานจะมีโอกาสได้งานใหม่ไหมนะคะ เจ็ดดาบนะคะ หนึ่งดาบ Wheel of Fortune แล้วก็ห้าไม้เท้านะคะ ไพ่ว่า โอกาสได้งานใหม่ก็มี แต่ว่าต้องระวังที่ตัวเองไว้ก่อนว่าบางที่ มันอาจจะเป็นฟีลที่แบบความรู้สึกคุณว่าแบบไม่อยากอยู่ แต่ถ้ามองดีๆแล้วขจัดความรู้สึกบางอย่างออกไป ความอคติหรือความแบบ ไม่ชอบอะไรบางอย่างออกไปเงี้ย มันอยู่ได้นะ ก็ต้องสำรวจจิตใจตัวเองนิดนึงว่าแบบ มันแย่ที่คนหรือมันแย่ที่เนื้อหางาน หรือจริงๆมัน เป็นที่ความคิดเราที่แบบบางทีคนนอกมองหรือคนอื่นมองมันอาจจะดีอยู่แล้ว แต่มันเป็นที่ความคิดเราว่าแบบอันนั้นก็ไม่ดี อันนี้ไม่ถูกใจหรือเปล่า ก็ต้องระวังตัวเองด้วยในจุดนี้นะคะ ถามถึงงานใหม่ก็ มีโอกาสได้อยู่ แต่ว่าคู่แข่งก็เยอะเช่นกันนะ คู่แข่งเยอะมาก ก็อาจจะต้อง เตรียมตัวเยอะๆในการแบบไปสัมภาษณ์หรือการแบบพรีเซนต์ตัวเอง การโฆษณาตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเตรียมไปให้ดี มีโอกาสได้ แต่ว่าคู่แข่งเยอะ แล้วก็อุปสรรคก็ค่อนข้างจะเยอะหน่อย แต่ก็มีโอกาสได้อย่างแน่นอนนะคะ ต่อมาเรื่องการเงิน มาดูการเงินกัน ห้าเหรียญนะคะ แฮงแมน ราชินีถ้วยนะคะ แล้วก็หนึ่งไม้เท้านะคะ ถือว่าเรื่อง เรื่องเงินก็ยังเป็นจังหวะที่ เครียดแล้วก็คิดมาก เป็นจังหวะคิดเยอะนะ แบบต้องหาเงินมาใช้หนี้ใช้สิน หรือแบบว่า ต้อง เงินก็แบบเงินส่วนเราก็ถูกคนอื่นมาช่วยแชร์ช่วยใช้นะคะ ก็เลยทำให้เครียดหรือคิดมากนะคะ ก็ต้องบริหารจัดการเงินของเราให้ดี อันไหนให้ยืมได้ก็ยืม อันไหนไม่ได้ ก็ไม่ควร เงินสำรองของเราควรจะเอาไปใช้แบบนั้นไหม หรือควรจะเอาไปช่วยคนนั้นคนนี้ไหม มันจะทำให้เราลำบากไหม อันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ แต่ว่าดูภาพรวมแล้วปัญหาเรื่องเงินในเดือนนี้ก็จะถูกคลี่คลายไปได้ด้วยดี อาจจะมีแบบ เหมือนจะไม่ทัน เหมือนจะขาด หรือจะไม่พออะไรเงี้ย ก็อาจจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย ให้แบบผ่านไปได้แบบงงๆเหมือนกันนะ ก็แนวนี้ก็ถือว่า ก็ต้องไปบริหารตัวเองด้วย อย่าไปช่วยเขาจนเราลำบากนะคะ แล้วก็ถ้ามีปัญหา แบบสุดๆแล้วเดี๋ยวมันจะมี อะไรเข้ามาช่วยให้คุณแบบรอดพ้นจากวิกฤตไปได้เองนะคะ ดูชาว ราศีตุลจะแบบว่า เพราะภาพภาพรวมมันดูออกแนวสบายใจอ่ะ อืม คือปัญหาก็ยังดูมีอยู่นะ แต่ก็ สบายใจ แนวแนวนั้น ดูงงๆนะ แต่แบบเหมือนแบบว่า รู้ว่ามันมีเรื่องราวปัญหาอยู่ แต่ว่าก็อาจจะเป็นคนที่เหมือนอย่างที่บอกไปต้นคลิปว่าคุณอาจจะตกผลึกได้แล้ว รู้สึกว่าเริ่มปลงแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย เอาเวลาไปหาทางออกทางแก้ดีกว่า ก็เลยดูค่อนข้างจะสบายใจในเดือนนี้นะคะ มาดูเรื่องโชคลาภกันดีกว่าว่ามีไหมโชคลาภ แปดถ้วยนะคะ อัศวินไม้เท้า ราชาถ้วย Temperance นะคะ โชคลาภเดือนนี้ก็ถือว่า สายเสี่ยงก็พอมี เล่นแบบพอสนุกอะไม่ได้เอารวยอะ ถ้าเล่นเอารวยก็อย่าเล่นเลย เพราะว่ามันจะไม่รวยแน่ๆ แต่ถ้าเล่นแบบพอแบบ กรุบกริบแบบสนุกสนานหรือแบบ ได้มานิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย พอได้อยู่แต่ว่าเดือนนี้ไม่ใช่เดือนที่จะทุ่มทุ่มทุนสร้างนะ ก็เก็บเงินไว้ดีกว่านะ ถ้าจะทุ่มทุนนะ หมายถึงถ้าจะทุ่มทุน แต่ถ้าถ้าเล่นแบบพอสนุกสนานเล็กๆน้อยๆก็พอมีโชคมีลาภอยู่นะคะ ต่อมามาดูเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุกัน The Lover ราอ่าอัศวินเหรียญนะคะ เด็กถือดาบ แล้วก็ The Moon ไพ่อ่าเรื่องอุบัติเหตุ ก็อาจจะให้ระวังแค่ การ เหม่อลอยหรือใจร้อนหรือแบบไม่มีสติอยู่กับตัวนะ ก็อาจจะ มีเหตุการณ์แบบให้เลือดตกยางออกเล็กๆ มีดบาด หรือ เหยียบเศษแก้วอะไรก็ว่าไปให้ระวังเรื่องนั้นในเรื่องอุบัติเหตุ ส่วนโรคสุขภาพก็ถือว่าไม่มีอะไรมากนอกจากคิดมาก กังวลมากเกินไป เหมือนแบบว่าเก็บแบบมาคิดทุกเรื่องอะไรเงี้ย มันทำให้เครียดนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ จะเป็นแค่แนวๆนี้เอง ก็มันเป็นจุดที่แก้ได้เนาะ ก็มีสติอยู่กับตัวเองเยอะๆ ไม่ต้อง คิดมาก ถ้าคิดแล้วเครียดก็ให้เลิกคิดไปนะคะ ต่อมาเรื่องความรักของคนมีคู่นะมาดูกัน หกไม้เท้า สิบไม้เท้า สี่ไม้เท้า แล้วก็อัศวินดาบนะ เรื่องเอาจริงๆชาวราศีตุลดูแบบ เรื่องแต่งงานเรื่องมั่นหมายงานมงคลนี่ดูโดดเด่นมากเลยนะ อาจจะแบบว่าความสัมพันธ์พัฒนาขึ้นหรือแบบอยู่กันเป็นแบบครอบครัว คือแบบจากเป็นแฟนก็เริ่มมาอยู่ด้วยกัน เริ่มแบบ มีความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปในทางที่ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูแบบบางคนที่ยังไม่พร้อมจะมีทายาทก็ให้ระวังไว้ด้วย เพราะว่าแต่ถ้าใครอยากมีก็ไพ่ก็ดูโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะ อืม ก็อันนี้ก็บอกไว้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ถ้ามีปัญหาทะเลาะอะไรกันเดี๋ยวก็ได้กลับมาดีกัน แต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องใจเย็นๆนะ อย่าใจร้อน อ่า คุยอะไรกันก็ต้องใจเย็นๆคุยกัน ระวังเรื่องความใจร้อนหรือแบบพูดแบบพลั้งปากพูดไปอะไรเงี้ย แล้วจะทำให้ทะเลาะกันนะคะ แล้วก็ เอ่อ ในเรื่องความรักก็อาจจะมี เอ่อ ภาระอะไรเข้ามาหลายๆอย่าง ทำให้เราแบบ เรื่องความรักหรือการคุยกันมันเริ่มห่างๆ หรือมันไม่ได้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตอะไรเงี้ย เหมือนเหนื่อยก็ เออ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำอะไรไปอย่างเงี้ย ไม่ได้แบบคุยกันมากเท่าไหร่ก็ให้ระวังในจุดนี้ด้วยนะคะ แบบต่อให้มันต่างคนต่างมีภาระก็จริง แต่ว่าก็ต้องมาเติมความหวานให้กันบ้างเนาะ ประมาณนี้นะคะ มาดูคนโสดกันว่า โสดๆอย่างหนูจะมีคู่ไหมคะ สองไม้เท้า The World สองดาบ และก็เจ็ดถ้วยนะคะ ถามว่ามีคนเข้ามาไหม มีนะ อาจจะมี มีมากกว่าสองคนด้วยที่เข้ามานะ แล้วก็มีแววที่จะเจอจากการทำงานก็ได้ หรือจะเป็น อ่า ชาวต่างชาติ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่ก็ดูมีตัวเลือกเข้ามาเยอะแยะ ก็อันนี้ก็ไปตัดสินใจเอาแล้วกันว่าชอบแนวไหน ไทป์ไหน สไตล์ไหนนะคะ เพราะว่ามีคนเข้ามาให้คุณเลือกอย่างแน่นอน ออกแนวแบบดูเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเลือกใครดีนะคะ ก็ค่อยๆศึกษากันไปนะคะ มีเกณฑ์สละโสดได้อย่างแน่นอนเนาะ โอเค ก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ